สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา 3-4 ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งอาการก็ดีขึ้นตามลำดับแล้วผม ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนาะที่อาจจะหายไวๆดังนั้นผมก็เลยต้องหาข้อมูลด้วยตัวเองนะครับผมว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายว่าไอ้หมากฝรั่งเนี่ย ถ้าเราเคี้ยวนะ มันช่วยเรื่องกรดไหลย้อนได้จริง ๆ แต่ก็ต้องบอกว่า อันนี้อิงจากเว็บที่ผมอ่านนะครับ บางเว็บอะก็บอกว่าหมากฝรั่งอะช่วยได้ บางเว็บบอกว่าหมากฝรั่งอะช่วยไม่ได้ แต่ผมอะได้ไปเจอเว็บไซต์ที่บอกว่าหมากฝรั่งอะช่วยได้อะเยอะมากกว่าเว็บที่บอกว่าหมากฝรั่งกินไม่ได้นะครับผมสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อน ก็จริงแล้วอะมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแต่ว่าข้อเสียเนี่ยมันก็อาจจะหลีกเลี่ยงได้นะครับผมอ่ะเรามาดูข้อดีกันก่อนดีกว่า จากการศึกษาและค้นคว้าของสถาบัน Kings College in London ประเทศ UK นะครับผม การเคี้ยวหมากฝรั่ง หลังจากกินอาหารมื้อใหญ่เนี่ยมันสามารถบรรเทาอาการกรดไหลย้อนได้ เพราะว่าการเคี้ยวหมากฝรั่งเนี่ย มันจะไปกระตุ้นให้น้ำลายของเราเยอะขึ้น ซึ่งน้ำลายเยอะขึ้นใช่ไหมซึ่งสามารถช่วยแปรเปลี่ยนกรดและก็น้ำตาลเนี่ยให้มีความเข้มข้นน้อยลงครับผม หรือเปลี่ยนจากกรดเป็นด่างนี่เอง คือหมายว่าน้ำลายเรายิ่งเยอะใช่ไหมมันก็ยิ่งเปลี่ยนจาก กรดอะเป็นด่าง คือมันไม่ใช่ อันนี้คือถ้าหากอ้างอิงตามเว็บไซต์นะเขาบอกว่า มันไม่ได้ทำให้เจือจางลงนะ มันไม่ได้ทำให้กรดมันเจือจางลง แต่มันเปลี่ยนจากกรดเป็นด่าง เขาก็ได้นำการทดลองครับผม เขาได้นำคน 21 คนเนี่ยมาทดสอบเป็นเวลา 2 วัน ซึ่งก็แบ่งครึ่งหนึ่งให้กินหมากฝรั่งอ่ะเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงหลังจากกินอาหารมื้อใหญ่เสร็จหรือว่าอาหารที่มีกรดเยอะนะผม แล้วก็อีกวันกินอาหารปกติโดยที่ ไม่มีการเคี้ยวหมากฝรั่งตาม ผลลัพธ์ก็คือคนเคี้ยวหมากฝรั่งเนี่ยหลังมื้ออาหารอ่ะสามารถลดอาการแน่นหน้าอกได้ แล้วก็ค่ากรดอ่ะมันก็ลดไปจริงๆ แล้วก็ในเว็บไซต์ healthline.com นะครับผมได้บอกว่า ถ้าหาก คุณเคี้ยวหมากฝรั่งอ่ะที่มีไบคาร์บอเนตเนี่ยก็จะช่วยได้มากกว่าเดิม เพราะว่าไบคาร์บอเนตเนี่ยก็จะช่วยให้เราอ่ะหลั่งน้ำลายออกมาเยอะมากกว่าเดิมครับผม แต่ในบทความอ่ะเขาก็ไม่ได้บอกว่าหมากฝรั่งไหนอ่ะหมากฝรั่งยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนอ่ะที่มีไบคาร์บอเนตเยอะนะ ซึ่งเขาก็น่าจะ เขาก็ไม่อยากคือเว็บไซต์พวกนี้เขาก็ไม่อยากโฆษณาให้อ่ะ ซึ่งถ้าหากถามว่าหมากฝรั่งไหนมีไบคาร์บอเนตก็เราอาจจะต้องอ่านฉลากเอาเองแล้วก็ผมว่าหมากฝรั่งยี่ห้อไหนมีบ้าง ส่วนข้อเสียนะครับผม จากเว็บ livestrong.com นะครับผมเขาได้แจ้งว่าคนที่เป็นกรดไหลย้อนอ่ะถ้าเคี้ยวหมากฝรั่งรสมิ้นท์เนี่ยจะสามารถกระตุ้นอาการกรดไหลย้อนได้ เพราะว่ามิ้นท์อ่ะมีกรดเยอะแต่ แต่ว่าหลังจากการทดลองวิทยาศาสตร์นะ ไม่สามารถค้นคว้าและพบว่ามิ้นท์จากรสหมากฝรั่งเนี่ย ทำให้อาการกรดไหลย้อนแย่ขึ้นนะครับผม คือ มันมีแต่ข้อมูลว่ามีแต่คนไข้หลายคนบอกว่าทรมานจากกรดไหลย้อน เพราะว่าเผลอกินหมากฝรั่งที่มีรสมิ้นท์เข้าไป แต่ว่าเขาก็นำไปพิสูจน์แล้วนะครับว่าไอ้หมากฝรั่งที่มีรสมิ้นท์เนี่ย มันไม่ได้ทำให้อาการกรดไหลย้อนกระตุ้นขึ้น ดังนั้น แต่ก็มีคนไข้หลายคนที่บอกว่าการกิน กรดไหลย้อนรสมิ้นท์ ไม่ใช่การกินหมากฝรั่งรสมิ้นท์เนี่ยทำให้อาการกรดไหลย้อน กำเริบ ซึ่งก็ นี่เป็นข้อมูลที่อ้างอิงมานะครับผม คราวนี้ก็ต้องหยุดที่วิจารณญาณหรือว่าต้องไปพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วครับ เพราะว่า เขาถ้าแบบข้อดีนะสรุปเลยนะ เคี้ยวหมากฝรั่งเนี่ยทำให้น้ำลายเยอะขึ้น แล้วน้ำลายเนี่ยก็จะช่วยเปลี่ยนจากกรด เป็นด่างในกระเพาะอาหาร แต่ข้อเสียของมันนะ ถ้าหากเผลอกิน หมากฝรั่งที่มีรสมิ้นท์เนี่ย มันก็จะไปสามารถกำเริบอาการกรดไหลย้อนได้ แต่เขาก็มีพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วว่าหมากฝรั่งรสมิ้นท์ไม่ได้ทำให้อาการกรดไหลย้อนกำเริบ มันก็ข้อมูลก็ต้านกันละ ผมก็แล้วแต่ความเชื่อแล้วครับผม แต่ว่ามันความเชื่อยังไงมันก็มีข้อมูลที่มาอ้างอิงได้แล้วอาจจะต้องลองด้วยตัวเองแล้วครับผม เพราะว่าที่ผมบอกไปเคยบอกในหลายคลิปเลย ร่างกายคนเราไม่เหมือนกัน บางคนแพ้อาหารทะเล บางคนไม่แพ้อาหารทะเล บางคนกินยาตัวนี้ได้ บางคนกินยาตัวนี้ไม่ได้ บางคนแพ้สเตียรอยด์บางคนไม่แพ้สเตียรอยด์ ผมก็คิดว่าหมากฝรั่งก็อาจจะเป็นหนึ่งในอาหารที่คุณกินแล้วอาจจะช่วยเรื่องกรดไหลย้อน หรือบางคนกินแล้วก็อาจจะไปกำเริบก็ได้ครับผม ก็ ที่ได้ผมพูดมามีแหล่งอ้างอิงจากทั้ง3เว็บไซต์นะผมเข้าไปหาอ่านเพิ่มเติมได้เองเลยที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผม ก็พอผมทำข้อมูลนี้ผมก็อยากไปลองเคี้ยวหมากฝรั่งเหมือนกันนะครับผมเพราะว่ายังไม่ได้ลองซื้อมากินเหมือนกัน ก็ผมทำคลิปกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลยก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ ถ้าหากชอบก็สามารถกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับผมขอบคุณมากครับ